ก็ต้องรู้ว่าเราคบกับใคร แล้วกุศลเจริญอกุศลลดลงอะไรเงี้ยเราคบกับคนชนิดนั้น ถ้าเราคบคนไหน อกุศลเกิดขึ้นกุศลหายไปเราก็ไม่เอา พระพุทธเจ้านะไม่ได้สอนให้เราคบคนทุกคนเท่าๆกัน ท่านให้เราคบบัณฑิตไม่ให้คบคนพาลอะไรเงี้ย มันเสียหายทั้งทางโลกและทางธรรม แต่เป็นคนละเรื่องกับความเมตตา ความเมตตากรุณาเนี่ยถ้าเราภาวนาไปนะความเมตตากรุณามีให้ทุกคน แต่การจะคบเนี่ยไม่คบทุกคน บางคน เมตตากรุณา แล้วมีโทษมาก ใจเราเมตตาแต่เราไม่ยุ่งกับเขา งั้นการรู้จัก เลือกคบคนนะเลือกคบกัลยาณมิตรนะ เป็นทางเดินที่ดีเป็นเบื้องต้นของอริยมรรค